ส่วนเรื่องฉายาผมเผาแบงค์500เหรียญสลึงเนี่ยมันเป็นฉายาที่มีมานานแล้ว คือความที่เป็นคนบ้าระห่ำไม่กลัวใคร ไม่กลัวแม่งเลยนะไม่ว่าจะเป็นหน้าไหนก็ตาม ผมยังจำได้เลยตอนที่มันปฏิวัติเนี่ย จำได้ว่าผมจำชื่อไม่ได้มีพลตรีคนหนึ่ง บุกที่บอกว่าจะยกทหารขึ้นมาเพราะว่าผมไปตำหนิผบ.ตร.ว่าผบ.ทบ.มัน แม่ว่าเดี๋ยวจะมาเยือนพรุ่งนี้พร้อมทหาร เข้ามา ยืนอยู่ชั้นล่างบันไดหน้าพระบ้านพระอาทิตย์เนี่ยแล้วผมยืนข้างบนแล้วผมเท้าตัวเอวเนี่ยแล้วว่าไงครับท่านผู้การ มีอะไรป่ะ ไม่มีครับทีหลังอย่าว่านายผม ก็ถ้านายคุณไม่เหี้ยผมไม่ว่าถ้าเหี้ยผมก็จะว่า แล้วเดี๋ยวผมมาประท้วงใหม่มาเลยท่านผู้การแล้วแม่ก็เดินกลับ พี่สังพลเอกสังสรุตานนท์ฟ้องผมหมิ่นประมาท หลายกรณี พัชรวาทวงษ์สุวรรณฟ้องผมหมิ่นประมาท หลายคน ผมไม่เคยกลัวเลยแม้แต่คนเดียว
แม้แต่ทักษิณ
ทักษิณฟ้องผมตั้งกี่คดีผมก็ไม่เคยกลัวแม่งเลยแม้แต่นิดเดียว คือฉายาผมไม่ได้เกิดขึ้น จากคำว่าอย่าไปยุ่งกับสนธิมัน แล้วมีคนถามว่าสนธิเป็นคนยังไง เขาก็บอกว่าเอางี้เลยมันเป็นคนที่ ในห้องมืดๆมันทำเหรียญสลึงตก ไม่มีไฟ มันเอาเงินแบงค์500มาแล้วจุดไฟเผาเพื่อหาเหรียญสลึง1เหรียญ นั่นคือฉายาของผม